ลูกผู้ชายต้องมองตรองให้หนัก ถึงมีรักก็ต้องตัดพลาดไปก่อนอย่าได้เป็นชายดิบคนเขาอ่อนคอยพรญาติมิตรคิดเมตตาอันพระคุณอุ่นเหลือของพ่อแม่ บวชให้แก่คราวนี้ดีหนักหนาแกถนอมกล่อมเกลี้ยงเรียงเรามา ลอดปากเหี่ยวปากกากว่าจะโต ข้าน้ำนมบ่มลูกจนเติบใหญ่ จำกันได้บ้างหรือเปล่าเล่าลูกโท ถ้าพ่อแม่ได้อุ้มไตรเหมือนได้โชว์ดีใจโอลูกโตได้บวชเรียนเสียงหมอขวัญยังกังวาน เสียงหมอขวัญยังกังวานหวีดในหู ว่าเจ้าหนูดูดนมแม่เจ็บดังเสียนพอตั้งครรภ์ใจแม่สั่นจนอาเจียนพ่อก็เพียรหายามาบำรุงค่าน้ำนมแต่ละหยดที่แม่กลั่นลูกสงสารพระคุณท่านปานเขาสูงเสียงโห่ร้องก้องเพลาะเกาะกันนุ่งทั้งเพื่อนฝูงเกาะนาคอยากได้บุญ แม่แกนั่งดีใจเหมือนได้แก้วพอบวชแล้วพ่อก็ยิ้มเหมือนท่านคุณ ปลื้มยิ่งนักปลื้มกุศลในผลบุญ ฉันก็อุ่นด้วยผ้าเหลืองของพระองค์ใจฉันมั่นแทนคุณให้พ่อแม่ แล้วก็แผ่ตรวจน้ำตามคำทรง บิณฑบาตโปรดสัตว์เหมือนดังองค์กุศลส่งกี่พรรษา ชะตาคน จึงขอเตือนรุ่นหลังยังไม่บวชจงพร่ำสวดเจ็ดตำนานวันละหน ท่องไว้เถิดไม่ไปไหนได้กับตน เกิดเป็นคนไม่ได้บวชเขาว่าเวรถ้าครบบวชรีบบวชเถอะท่านเอ๋ย อย่าให้เลยไปมากจะยากเข็นโบราณว่าใกล้บวชมักอันเป็น อย่าเดินเล่นยามวิกาลมารคอย จอ